สวัสดีครับผม Kyb Gamer นะครับวันนี้ก็ จะมาบอกวิธีนะครับการเล่นอะโคก่อนดียังไงนะครับ เวลาเราเล่นอะโคนำไปแล้วหรืออาจจะเป็นพีทแล้วนะครับเวลาเราจะกลับมาปั้นตัวใหม่นะครับหรือว่าปั้นตัวพ่อค้าเอาไว้ขายของเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับมันจะง่ายขึ้นกว่าตอนแรกที่เราไปเก็บเองไปตีตาม map นะครับไปหาปาร์ตี้นะครับมันง่ายยังไง นะครับเดี๋ยวดูนะครับวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับเอาอะโคหรือเอาตัวที่เป็นพีทเนี่ยเป็นหลักเนี่ย มาแท้งนะครับตัวอื่นจริงๆเอา Knight เอาตัวอื่นมาได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะครับแต่ว่าเอาอะโคหรือพีทมาเนี่ยมันจะคอยมี AB คอย heal ให้นะครับคนตัวที่เราจะปั้น ซึ่งมันจะขึ้นไวกว่าปกติมากนะครับดูตกตัวหนึ่งเท่าไหร่ ตอนนี้ job 75 EXP 50 กว่า job จาก 75 ขึ้นไป 81 นะครับถือว่าไวมาก นี่ไม่ได้กดคูณ EXP นะเพราะว่าผมไม่มีนะครับตัวนี้ ถ้ากดคูณ EXP อีกเนี่ยก็คือจะไวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการปั้นตัวใหม่เนี่ย จริงๆแล้วตัวนี้เราไม่ได้เล่นจริงจังนะครับเราเล่นเพื่อ เอามาขายของนะครับเอามาตั้งร้าน หรือไม่ก็เอามา OCDC แต่จริงๆแล้วตัวนี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นมา OC โดยเฉพาะเลยนะครับเวลาเรา ไปหาขยะมาอย่างเงี้ย OC คืออะไรนะครับ OC คือการขายขยะได้แพงขึ้นนะครับ 24% DC ก็คือ DC skill นี้นะครับก็คือการซื้อของในร้านถูกขึ้น 24% นะครับ อย่างละ 24 นะครับก็คือใครที่จะปั้นตัวใหม่พ่อค้าเนี่ยใครที่มีอะโคหรือมีพีทอยู่แล้วเนี่ย ก็จะสบายหน่อยนะเพราะว่า สามารถเอามาปั้นได้เลยดีกว่าเราไปเริ่มเล่นใหม่โดยที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครช่วยเลยไปหาตี้ตาม map มันจะช้านะครับซึ่ง ช้ามากด้วยไม่ได้ช้าธรรมดามันเหมือนกับเราเล่นใหม่เลยนะครับมันจะลำบากเหมือนตอนที่เราเริ่มเล่นตอนเซิร์ฟเปิดเลยนะครับเพราะว่าของก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับอันนี้ผมใช้แค่มีดยังใช้มีดโนวิดอยู่เลยนะครับตอนแรก ผมไปซื้อไอ้นี่มาเบสไปตีบวก1แตกก็เลยทั้งแม่งจบเลยนะครับก็เลยใช้มีดอันนี้ไปแล้วกันขนาดบวก1ยังแตก โอกาสเปอร์เซ็นต์การบวก1เซิร์ฟนี้ติดเนี่ยที่ผมไปดูมาคร่าวๆนะประมาณโอกาสติดนะครับ 67% โอกาสแตกก็ 33% ซึ่งไอ้ 33% นั้นน่ะมันเสือกติดแตกบ่อยๆผมเห็นใครพิมพ์มาในแชท Facebook นะครับหลายคนแล้วบอกว่าพี่บวก1ทำไมมันแตกง่ายจังอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาปรับมาอย่างนี้นะครับเขากลัวแบบว่าของบวก7บวก8มันจะเฟ้อหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าของบวก5เนี่ยไม่ต่ำกว่า 2M นะครับ ก็วิธีการเล่นนะครับเราก็จะเอาตัวพีทเนี่ยมาตีตัวนี้ไว้ก่อน เพื่อให้ monster มันไปตีตัวพีทนะครับแล้วเราก็เอาพ่อค้าของเราเนี่ยมาตี อันนี้คือหลักการง่ายๆเลยที่เขาใช้มาตั้งแต่ ยุคสมัยไหนแล้วนะครับ เป้าหมายของเรานะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือ job 17 นะครับ เป้าหมายของเราตอนนี้ 15 แล้ว เป้าหมายก็คือทำให้ OC 10 ก็พอแล้วนะครับ DC จริงๆ ใครจะเอา 10 ก็เก็บเลเวลต่อก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ถ้าใครอยากได้แค่ OC เฉยๆก็เอาแค่ job 17 พอ อันนี้ผมเล่นมาเนี่ยประมาณกี่นาทีเอง ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ ถ้ารวมตั้งแต่เป็นโนวิดก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงเลเวล 30 job 15 2 ชั่วโมงครึ่งอะ เลเวล 30 job 17 ก็ถือว่านานอยู่นะ ถ้ากดEXP เนี่ย มันจะน่าจะไวกว่านี้นะครับ อยู่ไปเรื่อยๆ จริงๆ ย้าย map ก็ได้นะครับ อาจจะขึ้นไวกว่านี้ แต่ว่าผมเอาแค่ job 17 ก็เลยขี้เกียจย้ายแล้วอยู่แบบนี้ไปยาวๆแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองโดเคบิดูนะครับว่าไหวหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไหวอยู่ อ้าว โดนยิงไปซะแล้ว นี่ตัวนี้ อุ้ยโดน200อุ้ย ไหวปะวะ อุ้ย เฮ้ย หนักไป ปั๊มต้องปั๊มแล้ว โอ้ย ไหวอยู่วะนะ โดนทุกดอกครับผม ดอกละ200มันตีเราทีละ200 100เราตีมันทีละ107 105โอ้โห เมมทีไปหวัดเลยจ้า พ่อค้ายังไง พ่อค้าปั๊มบวกสู้ครับผม มึงจะล่วงแล้วกูรู้ เดี๋ยวมึงจะตายอยู่แล้วใช่ไหมโดเคบิ กูรู้มึงใกล้ตายแล้ว ยังอีก มึงยังไม่ตายอีกเล็กกูจะหมดแล้วนะ ยังไงโดเคบิ มึงไม่ตายกูก็ตายอย่างงานนี้ ยังไงใครจะอยู่ใครจะไปอโคกูตายไปแล้ว กูจะไม่ยอมตายแล้ว นี่ไง อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง EXP 800 โบไอ EXP Job 400 ขึ้นเยอะมากนะครับ แต่ว่า Job เรายังไม่ 17 เลยตอนนี้ 16 Job 16 86 จุดเขาดาว เฮ้ย ตัวละ 3 เฮ้ย ได้ว่ะ ได้อยู่อโคหลับให้สบาย ทางนี้เดี๋ยวจัดการเองเว้ยน้อง บิ๊กฟุตก็มา เริ่มไหวครับ เป็นไงอโคแทงจนตอนนี้เราสู้ไหวทุกตัวแล้ว บิ๊กฟุตตัวนี้น่าจะเกือบขึ้นนะ 3% สุดท้าย อีก 2% เราจะได้ OC 10 แล้วนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ OC 10 แล้วนะครับ เราสามารถขายของได้แบบว่ารวยมาก เดี๋ยวจะลองไปขายดูเพราะว่าตัวฮันเนี่ยผมเก็บของไปแล้วนะครับ ตอนแรกอะขายเองไปหลายชุดแล้วนะครับ ขายไป 4-5 ชุดแล้ว แต่รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่คุ้มว่ะ เรามาเล่นพ่อค้าดีกว่า เอาพ่อค้าขายเลย คุ้มกว่านะครับ โอ้ย อันแรกก็ปาไป 50,000 เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ยังไม่ได้ OC 132 เซนนี ถ้า OC แล้วก็เพิ่มมาอีกประมาณ 30 บาท อันละ 30 บาท อย่าคิดว่ามันน้อยนะครับ 1 อัน 30 บาท 10 อัน 300 100 อัน 3,000 อันนี้ 300 อันก็เท่ากับ 9,000 แล้วนะ อย่าทำเป็นเล่นนะครับ 9,000 แล้วก่อนหน้านี้ที่ผมขายไปอีก 4-5 รอบ ก็เท่ากับว่าเงินหายไปเกือบโอ้โหเกือบแสนนะ 5-6 หมื่นนะครับ ที่เราขายของโดยที่เราไม่ใช้การ OC นะเพราะฉะนั้นการ OC มีประโยชน์มากนะครับ แนะนำว่าให้ทุกคนเล่นพ่อค้าอย่างน้อย 1 ตัว OC 10 DC 10 นะครับ แต่นี้ผมเล่นOC 10 เพราะว่า DC ผมมีแล้วอีกตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวก็จะเล่นอีก เดี๋ยวตัวนี้มาปั้นอีก เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาตั้งร้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองขายดูว่าได้เท่าไหร่ โอ้ยหลักแสน โอ้โหรวย โอ้โหรวย ตายแล้ว อย่างนี้ก็รวยกันตายเลยทีครับผม โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว130,000หนังหมานี้เก็บไว้ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็น quest นะครับ ขยะบางอันที่มันถูกๆเนี่ยทีมันก็เป็น quest นะครับ อันนี้ก็เป็น quest นะครับ อันเนี้ยเก็บไว้ก็ได้ตั๊กแตนที่เราไปมาตอนเลเวล13 แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะ เพราะว่าตั๊กแตนมันง่ายไง มันไปตีเองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้อโคแทงนะ ได้ทั้งหมด130,000โอ้โห รวยอู้ฟู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกด Subscribe ด้วย